สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบจันหอมกับน้องพองทิพย์อีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราก็ไปไหนมานะ
ไปเอาของจากพี่ FC ส่งผังไทยส่งมานะคะ
ใช่แล้วค่ะตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นไหม
ใช่ตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะแบบยังไงรู้สึกแบบดีใจมากเลยนะคะแบบดีใจจนไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะคะ นอกจากคำขอบคุณนะคะ
ค่ะวันนี้ทำไมใส่แว่น <laughs> แปลกไหมแปลกไหมใส่แว่น
แปลกไว้วันนี้ใส่แว่นก็น่ารักดีนะ
นี่นะคะเราก็จะมาแกะ
มาแกะดูนะคะว่าข้างในจะเป็นอะไรนะคะ นี่
นั่นแหละค่ะอีกอย่างก็คือแบบเราไม่ได้ลงคลิปประมาณโอ้อาทิตย์กว่าแล้วเนาะแบบว่า
เลยค่ะ ยังไงอะเราไปเล่น
ก็
Wi-Fi เขาทุกวันก็ไม่ได้นะคะ ก็เกรงใจเขานะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นไฟพัง
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> คือแบบ
วันนั้นเราให้เขาไฟไม่ไฟหลับใช่ไหมแล้วก็ซื้อน้ำมันให้เขาแบบว่าปั่นไฟ
ไฟไม่มาใช่ ปั่นไฟ แล้วอยู่ๆไม่รู้ว่าคนไปหลับน้องพงทิพย์ก็คิดว่าลุงไปหลับนะคะ แต่ที่ไหนได้มันดับเอง
มันหลับเอง
แล้วก็คือมันพังนะคะ ตอนนี้ดีไม่ดีไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปเราไปตานแล้วก็กลับแค่นั้นเองนะคะเห็นหลานบอกว่าตอนซื้อมาแรกๆมันก็เป็นนะคะ
ใช่ วัน
แต่น่าจะแบบตอนนี้น่าจะดีแล้วแหละ ก็เดี๋ยววันนี้หรือพรุ่งนี้ก็น่าจะไปลงคลิปนะคะเพราะว่าไม่ได้อัพคลิปให้พี่พี่
ใช่แล้วค่ะ
FC ดูนานพี่พี่ FC ลืมพี่จันหอมกับน้องพงทิพย์ยังคะ
แบบว่าเน็ตก็ปิด Wi-Fi กล่องก็ปิด
ใช่แล้วค่ะ
มีแต่ Wi-Fi สายนะคะที่เล่นได้แล้วก็
ลำบากมากเลยค่ะ เพราะว่าจะใส่ไวไฟสายที่บ้านเขาก็ไม่มาใส่ให้ เพราะว่าไม่เต็ม10 หลังคา
10 หลังคา ใช่ค่ะก็มี2-3หลังคาเองที่จะเอานะคะเขาจะมาใส่ให้ก็เขาบอกว่ามันไม่คุ้มนะคะก็เลยแบบ
ใช่แล้วค่ะ
เขาก็เลยไม่มาใส่
มากสุดก็ ที่ในหมู่บ้านเรามากสุดก็น่าจะ5หลังคานะที่จะเอาอะเนาะ
ใช่5หลังคาถ้าเอา5หลังคาก็เลยอีก5หลังคานะคะ
เพราะว่ายังไงดีอะเพราะว่า คนที่หมู่บ้านเราอะมักจะไปทางไปอยู่กรุงเทพแบบเนี้ยแล้วก็ไม่มีใครเล่น เพราะว่า คนแก่ไงเขาเล่นไม่เป็น แล้วมีแค่คนแก่ถ้าขี้เหล็กไปอยู่ท่าขี้เหล็กบ้าง ไปแม่สายบ้าง ไปกรุงเทพบ้างแบบนี้นะคะ ก็ ยังไงไม่มีใครเอา <laughs> เพราะว่าเขาแก่เขาเล่นไม่เป็นนะคะ
อีกอย่างก็คือไพ่ก็หลับนะคะถ้าไพ่หลับก็เล่นไฟไม่ได้แบบนี้ก็เขาบอกว่า
ใช่แล้วค่ะ
ไพ่หลับบ่อยเนี่ยเขาก็เลยแบบไม่เอา
ใช่แล้วค่ะใครอยากรู้ว่าในนี้คืออะไร ลุ้นกันไหม
ลุ้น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 นะ
อยากรู้ไหมแกะเลย
นะแกะ ไม่ใช่แค่เอาอันนี้ของเลย
แกะเลยแกะเลย
แกะเลยนะคะเอาจะแกะแล้วนะคะ ดูกันโอ้ย มือสั่นมือสั่น
ตื่นเต้นแทนพี่จันหอมเลย เบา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  เบาเบา ตื่นเต้นดี แอบดูก่อน โอ้ ว้าว ว้าวแถมแถมแถม แถมแถมแถม ขาตั้งกล้อง
ขาตั้งกล้อง
มาอีกอันแล้วนะคะ
ใช่เก๋เลยเก๋เลยอันนี้คือ
จะเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะคือขาตั้งกล้องของเรานะคะ
อะไรไม่รู้นะคะลองดูก่อน
ไม่ต้องเสียหายไม่ต้องแบบเอาไปไว้ที่ไหนอันนี้เก็บไว้อย่างดีเลยเพราะว่ามีอันใช้แล้วนะคะส่วนอันนี้ไม่ใช้จะเก็บไว้อย่างดีเลย
นี่สายซัก
ใช่ไหมพี่
สายซักนะ
เก็บไว้อย่างดี
ใช่เก็บแล้วก็ใช้ด้วยนะคะก็ นี่ก็คือสายซักเหมือนกันนะคะ
โอ้
อันนี้คือ
ไฟสายเหรอ
โอ้ยไฟฉาย นี่คืออะไร
นี่นะคะขาตั้งกล้อง
โอ้ไฟฉายอุ้ยแต่ว่ามัน
เหมาะ
เล็กๆก็น่าจับมากเลยอ่ะโอ้โห เอานี่
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะมาลุ้นกันเลยค่ะอันนี้ โอ้
ไฟฉาย ไม่เก็บแล้วแล้วก็มี
คืออะไร
อันนี้ก็คือ
สายชาร์จ
สายชาร์จนะคะแล้วก็ เมมนะคะ
ก็ถือว่าเยอะนะคะ
นี่ก็คือไฟสายนะคะ อันนี้คือ
ก็มีนะคะแกะยากเหลือเกินเหลือเกิน คืออะไรเอ่ย Power bank
อันนี้ก็คือ power bank นะคะเดี๋ยวลองเกดูดิลองเกดู
Power โอ้ ลองเกะดู เต้น <laughs> ไม่ใช่ของเราเรายังตื่นเต้นเลยเนี่ย ตื่นเต้นเกิน
เอ๊ะลองดูข้างใน
เก็บไฟได้20,000
20,000โอ้โหก็เยอะนะ กล่องมันเองกล่องมันเอง
ชู ว้าว
สี
ว้าวสีขาวเลย
ขาว
แป๊บนะคะอันนี้คืออะไร
อะไรนะ
แป๊บนะคะแป๊บแป๊บขอดูแป๊บนะคะ
อันนี้ นม
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อันนี้นะคะ power bank สีขาว กับสายซัก
สายชาร์จ iPhone อ๋อมีทุกรุ่นเลยนะคะนี้คือจะมีรุ่นของน้องของทิพย์แล้ว iPhone แล้วก็รุ่นของอันรุ่นอันเก่าของเรา
เอามีดหน่อยเนาะ
มีดอยู่ข้างใน ตื่นเต้น
จะเกะได้หรอเนี่ยเกะแล้วเนี่ย
แกดูนี่
ตก
ดีใจจังเลย
ใช่ใช่ ชอบ
ชอบทุกอย่างที่พี่เขาส่งให้
นี่เลย
<laughs> ชอบทุกอย่างที่พี่เขาส่งให้
นะ โอ้โห หือมากตั้งแต่หือไว้
โอ้ โอ้แดงมากโอ้
หน้าเขา
โอ้อย่าทำตาสิโอ้
โอ้ เขาปิดยังไงเนี่ย ปิดไม่เป็นซะแล้ว
ไม่เกี่ยว โอ้
มันมีสายชาร์จหรือเปล่า
สายยาวมากเลยอ่ะ
ไหน
อันนี้ไง
อ๋อ
เกะดู <laughs> ตื่นเต้นอยากเห็นว่ามันเป็นไงเกะดูซะแล้ว
เนี่ย
มัน เท่ เท่จัด นี่ไงเนี่ย
โอ้อันนี้ก็คือ
สามหัวติดกัน
อ๋อจะใส่ยังไงก็ได้เนาะ
ใช่นี่ไงเสียบ
อันนี้ก็เสียบเหรอ
ไม่อันนี้เสียบอันนี้คือ
อันนี้ทำอะไร นี่เขาต้องเสียบอ่ะ
อันนี้เสียบน่าจะเสียบอันนี้
อ๋อ
นี่ไงเขาเสียบได้
แบบนี้เหรออ๋อก็ไม่รู้เนาะ
อัน นี้เขาก็เสียบอันนี้ไง เสียบอันนี้แล้วก็ชาร์จได้
อ๋อ
เนี่ย มันก็ชาร์จได้มันจะต่อกันแบบนี้เลยนะคะมันจะมีให้เลือก
ใช่ใช่ สาม
สามอัน
สามอัน
ก็
ยอด
เท่เนาะสุดยอดเลยอะ ชอบมากเลยนี่ขอดู power bank หน่อย
ใช่อ๋อ อันนี้ก็เป็นอีกอันนะคะ
ได้20,000เลย หนูห้ามแบบนี้ว่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่ไงเขาเป็นที่รูไฟ
สีภาพ
อ้าว
แล้วก็
อ๋อ
มี
นี่เขาต้องแกะอันนี้ก่อนถึงจะชาร์จได้เนี่ย
อ๋อก็ว่าไม่เห็นซับเลย
อันนี้คือแบบหัวปลั๊กมันของหนูได้เลยอันนี้เป็นที่ชาร์จแบตนี่
ใช่ นี่นะคะแล้วก็มีอีกกล่องนะคะกล่องนี้ก็ส่งมานานแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็เก็บกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรนะคะ เปิดแล้วนะคะ
โอ้ทำท่า
อันนี้ก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น คือ
สายไฟอันที่เขาต่อกับ Wi-Fi นะคะ
ก็จะเป็น
ถ้า อัพคลิปมันจะ
ไล่เร็วรวดเร็วขึ้น
เร็ว ใช่สมมุติว่าอัพคลิปประมาณ2 ชั่วโมงมันก็จะเหลือ1 ชั่วโมงนะคะเนาะ
มันจะเร็วขึ้นนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือจะเป็นกล่อง Wi-Fi เนี่ยมันเชื่อมต่ออันนี้ใช่ไหมพี่เชื่อมต่ออันนี้กับอันนี้อ่ะ
ไม่ใช่เชื่อมต่อกับอันใหญ่
อ๋ออันนี้เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊ก
Wi-Fi กล่องใหญ่
อันนี้เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กกับ Wi-Fi ของหนู
ไม่ใช่ไม่ใช่สองอันนี้เขาต้องเชื่อมกันเนี่ยสองอันนี้เชื่อมกันนะคะ
อ๋อ
เกะให้ดูเลย
ได้เลยจ้าน้องให้ดู
แล้วก็มี
แกะให้ดู
สายไฟแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็
จะมี3อันนะคะสายไฟ
สามอัน
คืออันนี้มันจะเข้ากับโทรศัพท์ของน้องพองทิพย์แล้วอันนี้คือจะเข้ากับโทรศัพท์เครื่องเก่าของพี่จันหอมนะคะมันเครื่องไอโฟนนี้มันจะไม่เข้าใช่ไหม
ก็มีอันนี้ ใช่ใช่อันนี้ก็เข้าอยู่นะถ้าเสียบกับสายอันที่สายซับมันก็ได้
ไม่ชัดอ๋อใช่พี่ FC เขาส่งมาให้แล้วใช่ไหมอันที่ตะกี้
อืม
นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่
อันนี้จะเป็นกล่องเล็กนะคะอันนี้คืออันใหญ่
ใช่แล้วค่ะจะต่อกับกล่องเล็ก
กล่องใหญ่ กล่องใหญ่
กล่องใหญ่จะต่อกับกล่องเล็กมันก็จะเป็นปลั๊กไฟ3หัว
ใช่ใช่
ก็น่าจะเปิดได้อยู่
นี่นะคะนี่ก็จะเป็นกล่อง Wi-Fi กล่องใหญ่นะคะ ที่ Wi-Fi กล่องเขาก็ปิดนะคะอินเทอร์เน็ตก็ปิดก็เลย
เล่นไม่ได้
ใช้ไม่ได้ค่ะก็รอให้อินเทอร์เน็ตเขาเปิดเราก็จะใช้ดูนะคะ
เราจะมาติดตั้งดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปอัพคลิปให้พี่ FC ได้เห็นนะคะว่าจะเฮฮาแค่ไหนแล้วก็จะวุ่นวายแค่ไหนนะคะ
ใช่เนาะแล้วก็เคยลองใส่แล้วนะคะแต่มันเล่นไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้ไฟ ใช่ค่ะตอนนี้ไฟหลับนะคะจะเปิดเครื่องให้ดูก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าไฟดับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็จะประมาณนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
บวมีมาทำ
อันเนี้ย อ๋อก็มีนี่ไงเยอะแยะเลย
อ๋อใช่
เยอะแยะเลย
ใช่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 เก็บใส่กล่องมันไม่ขึ้นไปก็ดับบ่อยนะครับคือpower bank ของน้องพองทิพย์ก็มีใช่ไหมคะพอไฟ power bank อ่ะมีแต่ไฟไม่มีนะคะเพราะว่าชาร์จที่ไหนก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าไฟไม่มานะคะโอ้ลำบากจริงค่ะ แบบไฟถ้ามาก็มาประมาณชั่วโมงกว่านี่ก็ดับแล้วเนาะพี่
ใช่อย่างครั้งนี้ชั่วโมงยังไม่ถึงเลยประมาณครึ่งชั่วโมงบางครั้งก็15
ใช่
นาทีก็ยังมีเลยบางครั้งแบบว่ามาแป๊บเดียวก็หลับเลยอย่างนี้ก็มีนะคะหลับเลยก็ไม่มาอย่างนี้ก็มีนะคะ
ใช่ แบบนี้แหละมันลำบากที่สุดเลยอะเพราะว่าไฟแบตโทรศัพท์ก็ไม่มีแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ แบบจะตัดคลิปก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าแบตโทรศัพท์ไม่มีแบตสำรองชาร์จก็เข้าแค่นิดเดียวชาร์จก็ได้ประมาณ
ใช่ค่ะ
2-3% โอ้ลำบากสุดเลย
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าแบบเข่งถ้าแบบฝนตกอะไรประมาณนี้นี่คือจะมาทั้งวันทั้งคืนถ้ามีน้ำถ้าไม่มีน้ำก็จะหลับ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 แบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะมันจะเป็นช่วงตอนหน้าร้อนนะคะมันไฟจะหลับบ่อยมากแต่ถ้าหน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวแบบนี้ไฟก็จะไม่ค่อยหลับนะคะ
ใช่ค่ะ จะ บางทีก็นะมาทั้งวันทั้งคืน
อืมใช่
ถ้าเป็นบางที
ถ้าหน้าฝน นี่มาทั้งวันทั้งคืนเนาะ
ใช่ค่ะ มันจะเป็นบางทีนะคะบางทีก็จะมาทั้งวันทั้งคืนบางทีก็จะแบบไม่มาเลยก็มี
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ถ้าไม่มาเลยนี่ลำบากสุดแล้วค่ะ <laughs> จะทำอะไรก็ลำบากไปหมดเลย
เก็บไปนะคะ
เก็บไว้เลยนะคะก็คือว่าเราก็จะใช้นะคะแต่เก็บไว้เป็นความทรงจำว่าวันหนึ่งเราเคยได้ของจากพี่ FC ใจดีคนหนึ่งส่งมาให้เรา แล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะก็รู้สึกแบบอยากขอบคุณ FC มากๆนะคะที่
ตื่นเต้นจนไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วนะคะ นอกจากคำขอบคุณจะตอบแทนอะไรก็แบบ
ใช่
ก็แบบยังไงอ่ะไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วนอกจากคำขอบคุณแล้วก็จะตั้งใจทำคลิปนะคะ ก็เราไม่รู้เนาะว่าเราจะขอบคุณเราจะ ตอบแทนยังไงนะคะ ที่พี่ FC เขาสนับสนุนเราขนาดนี้ เราก็ไม่รู้นะคะ ก็ ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นอกจากคำขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากมากๆที่สนับสนุนเราสองคน
ค่ะก็ ขอบคุณมากๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ขอให้ FC ก็มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น
เลย ใช่ค่ะ รวยๆยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ FC ให้เรามาเท่าเร็วขอให้ไล่ไป
ขอบคุณ มาก
3-4 เท่าเลยนะคะ
ใช่มากๆขอบ
ขอบคุณค่ะ
คุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วนะคะ เพราะว่า แบบนอกจากคำขอบคุณเราทำอะไรไม่ได้นับตอนนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วตอนนี้ก็แบบจะถ่ายคลิปแบบให้ไล่เยอะๆแล้วก็ลงมันก็มีปัญหานิดหน่อย
หลายเรื่องนะคะมันก็มักจะมีปัญหาเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ
หลายเรื่อง
ก็ น้องกับพี่จันหอมก็พยายามคุยกันแล้วก็แก้ไข นะคะ เพราะว่ามันก็มีหลายเรื่องเนาะที่แบบปัญหามันเข้ามาพร้อมกันก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็พยายามแบบเจริญหน้าต่อไปให้ได้นะคะ ถ้ามันไม่มีจริงๆ ถ้าโควิดไม่ระบาดมาถึงท่าขี้เหล็ก เราก็น่าจะแบบถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆนั้น เราก็น่าจะลงไปท่าขี้เหล็กสักพักหนึ่งเลยแต่ตอนนับตอนนี้เรายังไปเล่นไวไฟบ้านป้ายังได้อยู่นะคะ ก็ไปอาสาบ้านป้าก่อนนะคะ ถ้าแบบไวไฟสายเขาตัด แล้วก็ไม่มีที่อัพคลิปจริงๆ แล้วก็จำเป็นต้องลงไปท่าขี้เหล็กสักพักหน่อยเนาะพี่
ก็ ถ้าไปทักเกก็มันก็ ที่บ้านก็ต้องปรึกษาที่บ้านด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาที่บ้านเขาก็เป็นห่วงใช่ไหมคะก็เลยแบบตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าจะทำยังไงตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าณปัจตอนนี้เราก็ยังเล่น
ก็
Wi-Fi ได้อยู่นะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าโควิดระบาดนะคะ ก็เราต้องรอรูต่อไปนะคะว่า ถ้าโควิดไม่ระบาดเราก็น่าจะไล่ลงไป แต่เราก็ต้องปรึกษาที่บ้านก่อนนะคะ ก็
ใช่แล้วค่ะ
ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะได้ลงไปหรือไม่ได้ลงไปเพราะว่า Wi-Fi ก็ยังเล่นได้อยู่นะคะ อัพคลิปก็ยังได้อยู่นะคะ
แต่จะไปทุกวันก็เกรงใจมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ตอนนี้เราก็ยังปรึกษากันยังไม่ได้ ยังตกลงกันไม่ได้นะคะ ว่าจะเอายังไงยังไงนะคะ ก็ บางวันก็มานอนกับพี่แล้วก็ปรึกษากันดูนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าแบบ ถ้าคนหนึงอยากไปคนหนึงไม่อยากไปมันก็ไปไม่ได้เนาะถ้าแบบจะไปคนเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ก็ แบบนี้แหละต้องมานอนแล้วก็ต้องมานั่งแล้วก็ปรึกษากันดูแบบนี้ก็
สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ